โอเคมาดูกันเลยเนาะเดี๋ยวอันแรกจะทวนตัวนี้ให้ฟังก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูตัวเอกสารที่ทำเนาะคือเอกสารตัวนี้พี่จอยให้ผ่านแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวส่งให้ทางมารุ่งโรจน์ต่อ นะเดี๋ยว อธิบายเอกสารก็อีกคลิปหนึ่งเนาะอันนี้พูดทวนอันนี้ให้ฟังก่อนนะครับจะได้เข้าใจเนาะ ก็ตามที่บอกในคลิปอันนี้ไปเนาะว่าเวลาอะไรพวกนี้มันต้องออกมา win-win นะครับและอันนี้เป็นบริษัทอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่เราจะต้องระวังหน่อยเวลาคุยกับเขานะครับก็เดี๋ยวย้อนมาดูตรงนี้เนาะที่เคยพูดไปนะครับเราต้องเราต้องแจ้งเขาไปก่อนเนาะสองอันแรกเนี่ย prospect กับ explore เนี่ยครับตัวนี้คือพี่คุยกับเขาตั้งแต่เดือนมิถุนาแล้วนะครับคุยกับพี่นิมิตนะครับของบริษัทมารุ่งโรจน์เนาะเพราะฉะนั้นสองตัวนี้เนี่ยคือเรา agree กันเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเราจะขออะไรจากเขาแล้วเขาก็เตรียมคนอ่าล็อกวันเอาไว้ให้เราแล้วนะครับทีนี้ขั้นถัดมาเนี่ยครับคือขั้นตรงนี้เนาะ ขั้นที่มันเป็นรูปหนังสือเนี่ยขั้นนี้คือขั้น propose นะครับ คือเราทำหนังสือเรียบร้อยแล้วและนี้เดี๋ยวเราส่งไปให้เขาอะครับถัดมาก็คือรอเขา agree กลับมานะครับ agree กลับมาอย่างเป็นทางการก็คือตีหนังสือกลับมาให้หัวหน้าภาคเรานะครับแล้วเราค่อย activate ตอนอ่างานนั้นๆนะครับเนาะอันนี้จะเป็นภาพรวมก่อนทั้งหมดเนาะก็คือหนึ่ง สองทำแล้วเดี๋ยวรอสามเอ้ยเออสาม สี่ ห้ากันต่อนะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไปดูตัวเอกสารต่อเลยคลิปต่อไปนี่จะเป็นตัวอย่างเอกสารนะครับก็ส่งไฟล์ให้พวกเราดูแล้วเนาะเราก็เปิดดูกันได้เลยนะครับตัวนี้ก็อิงตามไอ้นี่เนาะแบบหนังสือภายนอกของมหิดลนะครับตาก็จะเป็นตาตามหาลัยแบบที่ไม่มีสีน้ำเงินนะครับเอกสารภายนอกทำแบบนี้เนาะแล้วก็จริงๆแล้วตัวตาตัวภาควิชาเนี่ยครับจริงๆมันต้องอยู่อยู่ประมาณตัวลอลิงนะครับแต่ว่านี้คือมันไม่พอเซ็นนะครับก็เลยเลื่อนขึ้นมาตัวนี้เขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับแค่เห็นก็พอเนาะองค์ประกอบเอกสารกับวันที่เรื่องเรียนนะครับสิ่งที่แนบมาด้วยมีอะไรบ้างนะครับอย่างอันนี้ก็เขียนให้เคลียร์ไปเนาะขอความอนุเคราะห์สนับสนุนอุปกรณ์ในโครงการอะไรปึ๊บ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 ว่าไปนะครับส่งวันนี้เนาะตัวนี้พี่ทำมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็เอกสารพี่จอยเพิ่งให้ผ่านวันนี้นะครับเรียนไปถึงใครนะครับอันนี้ส่งขอรถตรวจการได้ยินก็ส่งให้มารุ่งโรจน์นะครับเราต้องแนบโครงการให้เขาด้วยนะครับให้เขารู้รายละเอียดรวมนะครับแนบกำหนดการนะครับแล้วก็แนบรายละเอียดอุปกรณ์ที่ขอความอนุเคราะห์นะครับแล้วก็อันนี้ก็ภาคสามภาคที่เคยพูดไปเนาะเขาบอกภาคเหตุภาคผลภาคสรุปภาคอะไรนะครับก็แล้วแต่ที่เขากำหนดมาในระเบียบราชการนะครับก็เนื้อหาก็ลองไปอ่านกันมานะครับก็คือก็คือเราทวนนั่นแหละว่าจะทำอะไรนะครับภาคเรานะครับร่วมกับใครนะครับมีวัตถุประสงค์คืออะไรแล้วก็อ่าอันนี้ก็จะขอของเขาใช่ไหมครับก็ต้องขอก็ต้องเขียนชมเขาหน่อยนึงนะครับ ว่าของเขาดียังไงนะครับเพราะบริษัทก็มีตั้งเยอะแต่ทำไมเราถึงอ่าเราถึงเลือกขอความอนุเคราะห์จากเขานะครับแล้วก็เขียนไปเนาะแล้วก็เขียนเบื้องต้นนะครับว่าต้องการอะไร นะครับอันนี้คือล็อกไปเลยเนาะว่าอยากได้สามตู้ตรวจคือบางทีบางคนเขาก็บอกว่า ไม่ต้องเขียนในนี้ค่อยไปเขียนรายละเอียดเลยหรือว่า ค่อยไปเขียนแบบ ค่อยไปเขียนในหน้าอื่นนะครับ หน้าแรกไม่ต้องใส่รายละเอียด แต่สำหรับตัวพี่เนาะคิดว่าถ้าเกิดว่าจะขอใหญ่ระดับรถตรวจการได้ยินนะก็คือ อ่าใส่ไปเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าบางทีเผื่อว่าเขาเห็นว่าขอความอนุเคราะห์อย่างเดียวเราไม่ได้ใส่ไปว่าจะขอรถตรวจการได้ยินนะเนาะเขาอาจจะคิดว่า เออจะขอแค่กระเป๋าปากกาอย่างนี้หรือเปล่าอาจจะดองเอกสารไว้ก่อนไม่เอาเข้าที่ประชุมนะครับ แต่คิดว่าเลยใส่รถตรวจการได้ยินไปเลยเนาะเขาจะได้เห็นนะครับว่าจะขอของใหญ่นะครับเขาจะได้รีบเอาเข้าที่ประชุมเนาะแล้วก็รีบเคลียร์นะครับคำพวกนี้ก็ ก็เขียนอย่างสุภาพนะครับก็ขอแสดงความนับถือแล้วก็พี่ก็เซ็นนะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผู้ประสานงานเนี่ยอันแรกยังไม่ใช่พวกเราเนาะนี่จะเป็นน้องจีนปีสามนะครับ เพราะว่าเขาเป็น ประสานงานของรถตรวจการได้ยินนะครับ ทีนี้เราก็ใส่เบอร์โทรใส่อะไรไปปกตินะครับ แต่ที่จะให้สังเกตเลยก็คือตัวอีเมลนะครับ ปกติที่ผ่านมาเนี่ยเราจะใส่อีเมลส่วนตัวของเราไปนะครับ แต่ว่าปีนี้ ขอให้ใส่เป็นอีเมลกรรมการไปนะครับ เราจะได้เห็นแล้วก็ช่วยกันดูทั้งหมดนะครับ ก็คือเวลามันเด้งมันก็จะได้ คือเข้าใจไหมอีเมลบางทีมันมาแล้วมันก็เป็น junk mail อย่างเงี้ยครับ บางทีเราเราไม่เข้าไปดูเราไม่เห็นมันก็กลายเป็นว่า แบบไม่เห็นแล้วก็กลายเป็นว่าประสานงานมันก็ช้าเนาะทีนี้ก็เลยให้ใช้เมลกรรมการนะครับ รหัสผ่านเดี๋ยวส่งให้เนาะก็ใส่ใส่ใส่เมลกรรมการไปนะครับทีนี้เขาประสานมาก็เดี๋ยวสุดท้ายแล้วมันเป็นรายกลุ่มอยู่ดีนะครับเป็นรายกลุ่มที่มีหลายคนอยู่นะครับ แต่อันนี้เอาสำหรับหน้าแรกก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ ถัดมาเรามาดูเนื้อหาด้านในกันนะครับที่เขียนไปเนาะสิ่งที่แนบมามี หนึ่ง สอง สาม นะครับหนึ่งก็อันนี้ก็เขียนไปตัวนี้เอามาจากสนรนะครับ เราต้องเอาตัวโครงการใหญ่ส่งให้เขานะครับ ก็ให้เขาเห็นเนาะว่านักศึกษาจะมีเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ แล้ววันที่จัดคือวันอะไรยังไงนะครับ ผลที่คาดว่าจะได้รับคือยังไง แล้วเราก็เขียนรายละเอียดของภาควิชาเราเข้าไปนะครับ ไม่ได้เขียนละเอียดเนาะคือเขียนคร่าวๆให้เขารู้นะครับว่าว่าเราจะทำอะไร แล้วก็เขียนไปว่าเราจะขอเครื่องอะไรบ้างนะครับ อาทิไปนะครับเดี๋ยวค่อยลงรายละเอียดที่อันถัดมาเนาะ แล้วก็กำหนดการโครงการอะไรก็ กำหนดการโครงการก็ใส่ไปตามนั้นนะครับ ก็ พวกนี้นะครับ ก็ใส่ไปแล้วก็ขอความอนุเคราะห์อะไรนะครับ แล้วก็ใส่ไปเนาะว่าเราจะขอในวันไหนนะครับเจ็ดถึงแปดกันยานะครับ ก็คือวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะนี่จะให้ดูอย่างหนึ่งนะครับ คือในในโครงการในโครงการใหญ่อะครับ เวลาส่งโครงการต้องส่งโครงการตัวจริงให้เขาเนาะทีนี้โครงการตัวจริงของสนรอะครับเขาเขียนเป็น วันที่สี่ถึงวันที่แปดนะครับเขาจะมีสามวันที่ไปเตรียมก่อนนะครับ เราก็ต้องส่งตามนั้นไปนะครับ เราไม่มาเปลี่ยนโครงการของเขาในหนังสือของเรานะครับ แต่เราจะเขียนระบุไปนะครับว่าเราจะขออะไรนะครับ เราจะขอในเวลาเท่าไหร่นะครับ เราจะให้เขาจอดที่บริเวณไหนนะครับ ก็นี้ก็ตามที่บอกไปเนาะ อันนี้ก็เขียนไปปึ๊บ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 เราจะขออะไร ขอรถตรวจการได้ยินแบบสามตู้ตรวจจำนวนหนึ่งคันนะครับ ที่อุปกรณ์พร้อมตรวจการได้ยินมี audiometer tympanometer otoscope otoacoustic emission นะครับ ก็จำนวนอย่างน้อยหนึ่งเครื่องนะครับ นี่ก็ล็อกไปเขาเป็นบริษัทเครื่องช่วยฟังเขามีอยู่แล้วนะครับ ก็ประสานล่วงหน้าไปแล้วเนาะ แล้วก็ส่วนนี้ก็สนรเขาแจ้งมาว่าอาจจะเป็นร้านเบลินีนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่ายังไม่ confirm เนาะ ก็ใส่ไปนะครับว่าบริเวณที่จอดรถหากมีการเปลี่ยนแปลงจะรีบทำการแจ้งบริษัทโดยเร่งด่วนอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็ใส่ไปเนาะ ใครจะเป็นคนดูขอให้คำมั่นสัญญาอย่างดี แล้วก็ทีนี้อย่างที่บอกไปเนาะ มันก็มีการ win-win นะครับ เราก็ บอกเขาไปเนาะ เขาสามารถโฆษณากิจกรรมต่างๆของบริษัทอะไรพวกนี้ครับ เพราะอย่างปีที่แล้วมันก็มีนี่เนาะ เขาก็ทำเป็นเหมือนแบบค่ายอบรมอะไรประมาณนี้ครับ เขาก็เอามาโปรโมทในงานนี้เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็แนบรูปไปนะครับว่าสถานที่เนี่ยอยู่ตรงไหนเนาะ และอันนี้ก็ลองสแกนดูนะครับ มันเป็น Google Map นะครับ ก็อ่ะให้เขาดูนะครับว่าจะมา เอ็ม แอล ซี ยังไง ก็เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระเขาในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ใส่ผู้รับผิดชอบกิจกรรมไปนะครับ จริงๆอันนี้สองอันแรกเนี่ย จะเป็นประสานหลักนะครับ ตัวนี้จะเป็นพี่คุยกับเขานะครับ แล้วก็จะเป็นน้องจีน น้องจีนปีสามนะครับ เพราะเขาดูบูธเนาะ แต่อันนี้ก็ใส่พี่ว่านปีสี่ไปนะครับ เพราะว่าอ่าครับพี่ว่านปีสูงเนาะ แล้วก็อยู่ฝ่ายประสานงานภายนอกนะครับ อันนี้ก็ใส่เผื่อไปสำรองอีกชื่อหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็แนบรายกลุ่มไปนะครับ กลุ่มนี้ก็อ่าเดี๋ยวพี่กับอ่าน้องจีนนะครับ จะเข้าไปอยู่ด้านในนะครับ อาจจะมีอาจารย์มีเจ้าหน้าที่อยู่ด้านในด้วยเพื่อคุยเพื่อประสานกับทางบริษัทมารุ่งโรจน์นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับของตัวนี้ ทีนี้ถัดมาก็คือการส่งหนังสือนะครับ โอเค ทีนี้จะส่งหนังสือถูกไหม อันนี้คือเราทำมาหมดแล้วเนาะว่าเราจะส่งอะไรจะหาอะไร เรามี contact เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หาในเว็บไซต์เอาก็ได้นะครับ อีพวก contact อะไรพวกนี้ ก็หาไม่ยากนะครับของบริษัทเครื่องช่วยฟังนะครับ ก็คือเดี๋ยวพี่จะส่ง ผ่านอีเมลนี่นะครับ ผ่านอีเมลกรรมการนะครับ ไปให้อีเมลเขาไปให้อีเมลของบริษัทมารุ่งโรจน์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไลน์ไปแจ้งพี่นิมิตเนาะบอกขออนุญาตแนบเอกสารตัวสำเนาที่ส่งไปให้ทางอีเมลนะให้พี่เขาช่วยเร่งให้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการโดยภาพรวมเนาะ ทีนี้ถัดมาเราก็รอเขา contact กลับมานะครับว่าได้ไม่ได้อะไรยังไง หรือว่าเขาอยากจะ request อะไรเพิ่มเติมจากเราเราอยากจะ request อะไรเพิ่มเติมกับเขานะครับ หลังจากนี้เราก็ประสานผ่านทางไลน์กลุ่ม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของงานนี้เนาะ ก็เวลาส่งเนาะ อันนี้ใช้เมลกรรมการนะครับ ก็ใส่เมลเข้าไป แล้วก็เวลาเขียนก็เขียนไปขออนุญาตส่งหนังสือขอความอนุเคราะห์ปึ๊บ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 อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็เรียนเรื่องแนบมาด้วย อันนี้ก็แนะนำตัวไป ตัวนี้ครับไม่ต้องคือเหมือนไม่ต้องทางการเท่าในหนังสือตัวจริงนะครับ แต่เขียนให้เขาเข้าใจเนาะว่าเราจะทำอะไรนะครับ เพราะว่าบริษัทพวกนี้คนติดต่อเขาเยอะเนาะนะครับ ก็เขียนให้มันกระชับกระชับ แล้วก็ภาษาก็ให้เขาเข้าใจนะครับ ก็แนะนำตัวไปนะครับ ใครเป็นคนส่งมาเนาะ กิจกรรมจะจัดในวันที่เท่าไหร่ ณ ที่ไหนนะครับ แล้วก็แจ้งไปเนาะว่าประสานงานกับพี่นิมิตอย่างไม่เป็นทางการแล้วครับ ในวันนี้จึงขออนุญาตส่งหนังสือความอนุเคราะห์อย่างเป็นทางการกับบริษัทครับผม แล้วก็ส่งสุภาพสุภาพไปนะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็แนบตัวหนังสือไปนะครับ หนังสือก็ส่งไปแบบ พี ดี เอฟ เนาะ แล้วถ้าเกิดเขาจะ request แบบขอเป็นทางการเป็นตัวกระดาษอีกทีก็ ก็เดี๋ยวค่อยทำส่งไปนะครับ อันนี้คือเราเร่งทำไปก่อน อ้าว หายไปแล้ว อยู่ใน draft นะครับ ก็ ส่งไป ตึง นะครับ ส่งไปแล้วเราก็มาดูที่ send แล้วเราก็ดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ เป็น พี ดี เอฟ แล้วก็เซฟไป เซฟเอาไว้เดสก์ท็อปก็ได้นะครับ แล้วเราก็ค่อยส่งไลน์ไปหาพี่นิมิตนะครับว่าขออนุญาตแล้วครับ แล้วเราขอความอนุเคราะห์ไปเรียบร้อยแล้วเนาะ จะขอส่งสำเนาหลักฐานให้พี่เขาหน่อยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เนาะ ภาพรวม